โสติเตโหตุสัพพทา กลับมาในช่วงที่สอง เมื่อกี้ในช่วงที่หนึ่งเราได้ ฉายให้เห็นว่าบรรยากาศของพี่น้องพุทธศาสนิกชนภาคเหนือ ที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์มีมากมายเรือนหมื่นเรือนแสนเพียงไร และที่เราตัดฉับไปก็เพราะว่าเมื่อกี้อาตมาภาพและคณะสงฆ์ดรพระมหาสันทัด ก็ได้ขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนหอคำหลวง และเพื่อเป็นการถวายความเคารพณจุดนั้นก็จะไม่มีการถ่ายทอดสดไม่มีการไลฟ์ใดๆทั้งสิ้น อาตมาภาพและคณะสงฆ์ได้ขึ้นไปกราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่เราจะสรุปกันอยากให้กล้องแพนไปเห็นบรรยากาศทั่วๆไปหน่อย ญาติโยมฝั่งนี้ นี่เรือนหมื่นเรือนแสนเลยทีเดียว อ่า อ่าทางนี้นะเจริญพรเชิญอ่านี่คือบรรยากาศ อ่านี่คือบรรยากาศหางแถวนี่เรียกว่ายาวกันเป็นกิโลเลยทีเดียว นะคนตอนนี้ ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะ การเข้ากราบสักการะบูชาจะสิ้นสุดในเวลาประมาณสามทุ่มแต่ดูแถวของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนั้นยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยแต่อย่างไรด้านนอกนั้นเรียกว่าเป็นทะเลของพุทธศาสนิกชนก็ว่าได้ เห็นแล้วชื่นใจเหลือเกิน พระพุทธศาสนาของเรายังมั่นคงในจิตใจพี่น้องพุทธศาสนิกชนอย่างเหนียวแน่นและก็มั่นคงมาก อาตมาภาพและคณะสงฆ์ได้ขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของคู่พระอัครสาวกเสร็จแล้วได้นั่งสมาธิถวายเป็นพุทธบูชา
นะคะ
ธรรมบูชาและสังฆบูชา
ต้องขอความกรุณาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ
อิ่มอกอิ่มใจมาก นะจึงขอนำบุญนี้
สำหรับท่านที่ประสงค์จะขึ้นไปสักการะบริเวณชั้นสองของหอคำนะคะ
มาแบ่งแก่พี่น้องเราชาวพุทธ และประชาคมโลกโดยทั่วกัน ก่อนอำลาจากกันไป
ขอให้ท่านเข้าคิวต่อแถว
ขอนำเอาธรรมะของพระพุทธองค์มาแบ่งปันแก่เราทั้งหลายว่า
ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเรามาด้วยจิตศรัทธาเราไม่ทำบาปนะคะโดยการลัดคิวผู้อื่นนะคะต้องขอความกรุณาทุกๆท่านด้วยนะคะ
เราทุกคนมีศักยภาพที่จะตื่นรู้ เหมือนกับที่พระพุทธองค์ เหมือนกับที่คู่พระอัครสาวก พระพุทธองค์และคู่พระอัครสาวก
ในขณะนี้เป็นเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกานะคะ
ได้ตื่นรู้แล้วฉันใด
เราจะปิด
เราทั้งหลายก็มีศักยภาพ
ไม่ให้ขึ้นไปสักการะนะคะยังมีเวลาอยู่นะคะ
ที่จะตื่นรู้ ฉันนั้นเหมือนกัน
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราบรรลุประโยชน์ตนแล้วก็จงอย่าลืม
ถ้ายังมีคนค้างอยู่นะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่เราจะอำนวยความสะดวกเต็มที่แต่ต้องขอให้ทุกๆท่านนะคะ
บำเพ็ญประโยชน์ท่าน และประโยชน์โลก สรุปเป็นคติธรรมง่ายๆว่า ชีวิตที่ดีควรมีประโยชน์สามขั้น
ได้เข้าแถวเข้าคิวนะคะ
ประโยชน์ตน
เป็นไปตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้นะคะไม่เลยไม่เดินลัดผ่านสนามหญ้านะคะต้องขอความกรุณาทุกๆท่านด้วยนะคะ
ประโยชน์ท่าน ประโยชน์โลก เมื่อเราทำสามประโยชน์นี้ครบสมบูรณ์ ตอนยังมีชีวิตอยู่ชีวิตของเราก็มีความหมาย
ขอความกรุณาพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
เป็นชีวิตที่ทรงคุณค่า วันหนึ่งเมื่ออำลาจากโลกนี้ไปก็ทิ้งร่องรอยแห่งความดีงามให้อนุชนคนรุ่นหลังรำลึกนึกถึงพูดสั้นๆว่าอยู่ก็อาลัย จากไปคนก็คิดถึง และประเด็นสุดท้ายที่จะนำมาฝากกันก็คือว่าสังขารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง แม้แต่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงบ่มบำเพ็ญบารมีมาอย่างถึงที่สุด แต่สุดท้ายวันหนึ่งพระองค์ก็ต้องอำลาจากโลกนี้ไปตามกฎแห่งพระไตรลักษณ์ที่ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์และก็เป็นอนัตตา คู่พระอัครสาวกก็ไม่ต่างกัน ฉะนั้นวันหนึ่งเราทั้งหลายจะล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไป แต่ว่าก่อนที่เราจะอำลาจากโลกนี้ไปขอให้เตือนจิตสกิดใจเอาไว้ ว่าเราจะฝากอะไรเอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลัง เราจะทำประโยชน์ส่วนที่ผลอะไร ให้โลกนี้ดีงามกว่าวันที่เรามาถึง นึกถึงคำของพระพุทธองค์เอาไว้จะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก่อนจะดับขันธปรินิพพาน ก่อนที่พระองค์จะเหลือเอาไว้เพียงพระบรมสารีริกธาตุให้ประชาคมโลกได้สักการะบูชาต่างหน้าพระองค์ท่าน นึกถึงคำของพระองค์ท่านที่ตรัสว่า วยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ขอให้เราท่านทั้งหลายที่มีความเคารพรักในพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและในพระอัครสาวกเคารพพระองค์ท่านอย่าลืมเอาคำของพระองค์ท่านมาฝึกหัดพัฒนาตนด้วย เหมือนที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ก่อนจะดับขันธปรินิพพานว่าใครก็ตามมีความเคารพในเราตถาคตก็ขอให้เขาคนนั้นจงนำเอาคำของเราไปประพฤติปฏิบัติพูดสั้นๆทำนองเดียวกับที่ท่านพุทธทาสเขียนเอาไว้ว่าไม่ทำตามที่สอนอย่ามาอ้อนเรียกอาจารย์ ปรับใหม่ว่าไม่ทำตามคำของพระพุทธองค์ก็อย่าเพิ่งเรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธนี่เป็นคำที่พระองค์ได้เตือนเราเอาไว้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเรารักพระองค์เคารพพระองค์อย่าแค่เคารพอย่าแค่รักอย่าแค่เซลฟี่นะกับพระธาตุของพระองค์นะมากกว่านั้นคือรักพระองค์ท่าน ปฏิบัติตามคำของพระองค์ท่านการบูชาที่ดีที่สุดที่พระองค์ท่านทรงยกย่องก็คือปฏิบัติบูชา จำง่ายๆนะพระอาจารย์เคยเขียนเป็นกวีเอาไว้ว่าหากเธอศรัทธาในผู้ใดก็จงซึมซับในคุณธรรมของเขา หากเธอศรัทธาในผู้ใดก็จงซึมซับในคุณธรรมของเขาเคารพพระพุทธเจ้าเคารพในพระอัครสาวกอย่าลืมเอาคำของพระองค์ท่านมาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นคนชั้นยอดขอเจริญพร อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ